เพราะเราไม่เคยประสบเราอาจไม่รู้ว่าต้องทนทุกข์ทรมานขนาดไหน สิ่งของที่เรียงรายอยู่บนโต๊ะนี้ค่ะเป็นสิ่งของที่ช่วยให้หลายชีวิตรอดตายมาได้จากพายุไต้ฝุ่นและน้ำท่วมใหญ่ในฟิลิปปินส์นี่คือคุณโทนี่ค่ะเป็นตัวแทนจาก Greenpeace ฟิลิปปินส์ที่ได้มาเข้าร่วมงาน Bangkok Climate Action Week ที่จัดขึ้นณสวนป่าเบญจกิติค่ะ คุณโทนี่ก็ได้เล่าให้ปลาฟังนะคะว่าสิ่งที่เขานำมาด้วยเนี่ยเป็นสิ่งของของผู้ประสบเหตุน้ำท่วมจากพายุไต้ฝุ่นที่พัดถล่มฟิลิปปินส์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ยกตัวอย่างเช่นเชือกเส้นนี้ค่ะเป็นเชือกช่วยชีวิตของเจสสิก้าหญิงวัยกลางคนที่เธอและครอบครัวประสบกับพายุไต้ฝุ่น Haiyan หรือที่คนฟิลิปปินส์เรียกกันว่าซูเปอร์ไต้ฝุ่นโยลันดาซึ่งเกิดขึ้นในปี 2013 นะคะ เจสสิก้าใช้เชือกเส้นนี้เนี่ยยึดติดตัวเธอกับคนในครอบครัวอีก2คน เดินฝ่าพายุที่แข็งแกร่งไปยังบ้านที่อยู่ใกล้เคียงได้ทันเวลาและก็ปลอดภัย ก่อนที่บ้านของเธอเนี่ยจะถูกพายุพัดถล่มจนเสียหาย หรือแผ่นไม้อันนี้ค่ะก็เป็นชิ้นส่วนจากเก้าอี้ไม้ที่คุณป้าแมรี่และก็ลูกชายวัย4ขวบเนี่ยใช้เป็นร่มหรือว่าหมวกกันน็อกป้องกันสิ่งของต่างๆที่ลอยมากับพายุกระแทกโดนศีรษะ จนพวกเขาเนี่ยผ่านออกมาได้อย่างปลอดภัย หรือตลับเมตรอันนี้ก็ช่วยให้ครอบครัวหนึ่งค่ะลุยน้ำออกมาได้ท่ามกลางพายุ เพราะระดับน้ำที่สูงขึ้นค่ะก็ทำให้ไม่รู้ว่าทางข้างหน้าเนี่ยตรงไหนลึกตรงไหนตื้นก็เลยใช้ตลับเมตรเนี่ยปล่อยวัดเส้นทางไปเรื่อยๆจนถึงศูนย์อพยพได้อย่างปลอดภัยคุณโทนี่สะท้อนนะคะว่านี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ฟิลิปปินส์เป็นอีกหนึ่งประเทศที่เป็นด่านหน้าพายุจำนวนมากที่พัดเข้ามายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เนื่องจากว่าอยู่ติดกับมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ ในเหตุการณ์แต่ละครั้งเนี่ยหลายบ้านก็สูญเสียคนที่รัก บางคนทรัพย์สินก็ลอยหายไปกับสายน้ำจนต้องเริ่มนับหนึ่งกันใหม่ สิ่งที่โทนี่อยากจะบอกก็คือ ปัจจุบันเนี่ยปัญหาภัยพิบัติหรือว่าโลกร้อน ส่วนใหญ่มักจะเกิดจากคนรวยที่ปล่อยมลพิษมากมายมหาศาลจากกิจกรรมหรือว่าธุรกิจของพวกเขา ซึ่งคนจนหรือว่าคนเปราะบางในสังคม มักจะเป็นผู้ได้รับผลกระทบหลักมากกว่า เพราะว่าไม่มีต้นทุนมากพอที่จะทำให้ทรัพย์สินหรือว่าชีวิตของตัวเองปลอดภัย จากภัยที่เกิดขึ้นฉับพลันแบบนี้ รวมถึงรัฐบาลเองก็ต้องมีนโยบายที่จับต้องได้ในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจังด้วย จึงอยากชวนทุกคนมาทำความเข้าใจเรื่องโลกร้อน เพราะว่าอากาศที่ดีเมืองที่ปลอดภัยก็เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของเราทุกคน งาน Bangkok Climate Action Week ยังคงจัดขึ้นถึงวันที่ 4 ตุลาคมนี้นะคะ นอกเหนือจากเรื่องราวของโทนี่แล้วเนี่ยก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจอยู่อีกมาก ใครว่างก็แวะไปดูได้นะ